ถ้าดูและพิจารณาจากข้อความในภาพนี้ที่บอกว่าตามที่ผมให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ ถ้าอยู่กระทรวงมหาดไทยไม่ได้ พรรคภูมิใจไทยเราก็ต้องพร้อมถอยไปเป็นฝ่ายค้าน มาถึงจุดนี้มันปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นข้อคิดเห็นของ อนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในสมัยรัฐบาลแพทองธารครับ จะว่าไปแล้วเรื่องการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีหรือว่าปรับเปลี่ยนกระทรวงกันมันก็มี ในทุกยุคทุกสมัย 5 เดือน 6 เดือน ในอดีตพรรคไทยรักไทยก็ปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหรือว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการอะไรต่างๆไปตามระบบ แต่คราวนี้ อนุทินชาญวีรกุลจะกอดพรรค จะกอด กระทรวงมหาดไทยไว้ไม่ยอมเปลี่ยน มันก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่นะครับ แต่จะว่าไปแล้ว ชั่วโมงนี้วินาทีนี้ ผมคิดว่า ราคาต่อรองหรือว่าอำนาจต่อรอง ของ พรรคภูมิใจไทยหรือว่าอนุทินชาญวีรกุลมันลดลงหมดแล้วล่ะครับ เหตุก็เพราะว่าตัวตึงของพรรคภูมิใจไทยนี้ ที่บอกว่าบิ๊กเนมทั้ง 9 ชื่อนี้ มีปัญหาหรือว่าหมิ่นเหม่ต่อ คดีของกกต.ที่ถูกร้องเรียนถูกข้อกล่าวหาจากกกต.หรือว่า DSI ในเรื่องของฮั้วสวนั่นแหละครับ 9 ชื่อหรือว่า 9 บิ๊กเนมนั้นมีใครบ้างดูตามภาพนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือนอกจากจะไม่มีความมั่นคงหรือว่า ไม่แน่นอนว่าจะได้อยู่ กระทรวงมหาดไทยหรือว่าจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้น ในชั่วโมงนี้วินาทีนี้ผมว่ามันหมิ่นเหม่ที่จะถูกปรับออกจากการร่วมรัฐบาลแล้วล่ะ แล้วอนุทินชาญวีรกุลเขาก็พร้อมที่จะไปเป็นฝ่ายค้าน หรือว่าพรรคประชาชน ซึ่งเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านก็อาแขนรับอยู่แล้วไม่น่าจะเป็นปัญหา ก็อยากจะพูดสั้นๆตอนนี้ว่าปัจจุบันนี้ อำนาจการต่อรองของพรรคภูมิใจไทยน่าจะไม่มี จากคดีความที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับฮั้วสวนั่นแหละ